สวัสดีค่ะ Pakkie Davie นะคะ กลับมาพบกับ AC Unity อีกเช่นเคยสำหรับ part นี้อาจจะไม่มี information อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวละครนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน เพราะว่าเฉพาะในส่วนรายละเอียดของ chapter นี้อาจจะค่อนข้างเยอะหน่อย ตอนนี้ก็อยู่ที่ ยอดโบสถ์นะคะ ก็มา synchronize มาให้เพื่อนๆดูภาพกัน มาให้ดูแบบ แผนที่บริเวณแถวนี้นะ สวยมากเลยนะคะ ก็โชว์หน่อยนะ มาให้เห็นความสวยงามของปารีสในช่วงปี หนึ่งเจ็ดแปดเก้า หรือแถวๆนั้นแหละนะคะ โอเค สำหรับ part นี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ทำขึ้น mission ใหม่โดยตรงแต่จะเป็น side quest แทนนะคะ เพราะว่าอย่างที่ว่าไปมินิเกมของ เกมนี้เยอะมากแล้วก็ทำสนุกมากนะคะ ก็เลยอยากเสนออะไรนิดๆหน่อยๆให้เพื่อนๆดูนะ ซึ่งก็ยาวพอสมควร ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่อ่านไม่ออกอ่ะ อ่านชื่อไม่ออก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะกลับไปยังสภาของเรานะคะ ก็คือมันชื่อ มันชื่ออะไรวะ <laughs> อ่านชื่อไม่ค่อยออกเป็น cafe theater นะคะ เป็นเป็นที่ซ่อนตัวของบรรดา อ่า assassin ซึ่งตอนนี้ Grandmaster ของ Assassin ในฝรั่งเศสก็คือมิลาโบนะคะ อยากรู้ว่ามิลาโบคือใครลองย้อนกลับไปดู part ก่อนก่อนๆ <laughs> ที่แป๊กกี้อธิบายเกี่ยวกับ information ของตัวละครเอาไว้เกี่ยวกับผู้ชายที่ชื่อมิลาโบ ซึ่งเหมือนกับเขาเป็นหัวหน้า แกนนำกลุ่มปฏิวัติฐานันดรที่สาม ซึ่งเขาก็เหมือนกับฮีโร่ในยุคนั้นนะคะ มีตัวจริงทางประวัติศาสตร์ด้วย แต่ว่าก็มีเรื่องราวและข่าวลือว่ามิลาโบเนี่ยอาจจะถูกซื้อตัวโดยกษัตริย์นะคะ นั่นเป็นข่าวลือเป็นเรื่องเล่าลือกันนะ โอเค นี้เรากลับมายังสภา ของ ของ assassin นะคะ สถานที่อย่างนี้ใหญ่มาก ใหญ่มากๆ แล้วเราก็มีหน้าที่บริหารจัดการเองนะคะ นี่คือให้ดูชี้ให้ดูนะคะว่าภายในเนี้ย คือสถานที่ของสภา assassin ซึ่งเราสามารถทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้ เราสามารถออนไลน์กับเพื่อนได้ เราสามารถที่จะมา train ตัวเอง เพื่อให้ฝึก ability ได้นะคะ หรือว่ามา collect money อย่างนี้ income นะคะ income ก็คือแบบรายได้ของเรา income เมื่อกี้นะคะ ที่มันเขียนว่าอะไรนะ I N C O M E income นะคะ รายได้พวกนี้ได้มาจากไหน ได้มาจากการที่เราต่อเติม โครงสร้างภายในสภาเพิ่มเติมนะคะ คือหรือ renovate renovate คำนี้อ่ะเพื่อนๆลองดูนะคะคำว่า renovate re ก็คือ back หรือ again ทำใหม่ สร้างใหม่ novate แปลว่าหรือ nova
We found something in the attic during the renovation.
มันแปลว่าคือ การ
You may wish to go upstairs and have a look.
ทำใหม่ อีกครั้ง nova คือเกิดใหม่อะไรอย่างเงี้ย renovate ก็เลยทำใหม่อีกครั้ง ก็หมายถึงการทำให้สภามันดีขึ้นให้มันสวยขึ้น ตอนนี้เราก็ทำ upper floor ใหม่นะคะ คือแบบไปสร้างพื้นที่ตรงส่วนด้านบน เหลืออันสุดท้ายแล้ว finish อะไร finishing touch ยังไม่ได้ทำนะคะแป๊กกี้ก็เสริมไปหลายส่วนเลย เพื่อที่ทำให้องค์กรดูดีขึ้นให้คาเฟ่เรามีคนเข้ามาใช้บริการมากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เราได้ เงินเรื่อยๆ ซึ่งเป็นวิธีหาเงินที่ที่ที่แจ่มมากอะ่ะ คือเราไม่ต้องไปฆ่าทหารเยอะๆเพื่อที่จะ loot หรือขโมยเงินจากทหารมา แต่ใช้วิธีการเอารายได้จากการที่เรามาต่อเติมภายในสภาเพื่อที่จะเอาเงินส่วนนั้นมานะคะในมาใช้เพิ่มทักษะเราเอง อันนี้เป็นห้อง training นะคะ เราสามารถที่จะมากด train ตรงนี้ได้นะคะ ก็มาดู C ranking ได้มาดู rank ว่าเราเอออยู่ที่อันดับเท่าไหร่นะคะ เทียบกับบรรดาเพื่อนๆคนอื่นๆ ภายใน cooperation เดียวกัน พวกที่เล่น multiplayer ด้วยกันนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องอาหารเนาะภายในองค์กรนะคะ สวยสดงดงามทีเดียว ก็ไม่ค่อยได้เข้ามาหรอก <laughs> ส่วนใหญ่ก็อยู่แต่ห้องที่ว่าแบบเราได้รับรายได้อะห้องไหนฉันได้เงินฉันก็ไปตรงนั้นอะไรเงี้ย มา มีที่ไหนอีก มีรูปอัศเจรี มีอะไร ยี่สิบห้า เมตรข้างล่างนั่นน่ะ น่าจะเป็นโน้ตสักอย่างก็ค่อยไป อันนี้เป็นคาเฟ่นะคะ นี่เป็นส่วนที่เราสามารถหารายได้ได้เลยเห็นไหม ก็จะมีคนเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่า เราสามารถต่อเติมสสภาให้มันน่าอยู่ขึ้นให้ อันนี้ก็จะเป็น mission เล็กๆที่จะทำในวันนี้ให้ดู ซึ่งจะเป็นเขาเรียกว่า มินิเกมที่ควรจะทำเป็นอย่างยิ่งเพื่อที่จะทำให้ องค์กรของเราเนี่ยต่อเติมสมบูรณ์แบบแล้วก็มีอะไรอัปเกรดขึ้นอย่างเช่นว่าอย่างครั้งก่อนเนี่ยไปทำมินิเกม เพื่อที่จะเอาเสื้อผ้าของบรรดาพวกนักเต้นมาให้กับในทางสภาอะไรเงี้ยนะคะ ให้แดนเซอร์อะไรเงี้ยให้มันสวยๆขึ้นเออให้ดึงดูดลูกค้าเข้ามาในสภาเรามากขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าคนพวกนี้มันไม่รู้หรอกนะว่าที่นี่คือสภาของของนักฆ่าองค์กรนักฆ่านะคะเออ มีแค่พวกเรานี่แหละที่ <laughs> หาเงินกันเองนะ อันนี้เป็นทางเข้าของ องค์กรนักฆ่านะคะ เป็นทางเข้าลับนี่ทางนี้เลย อันนี้มาเล่น multiplayer ได้นะคะ Play Co-op บาง multiplayer บางบาง co-op บาง co-op เกมเนี่ยสามารถที่จะเล่นคนเดียวได้ด้วยนะ โอเค เราก็เข้ามาในตรงนี้เพื่อรับภารกิจก่อนก่อนนะคะ กลับเข้ามาในอะไรนะ สถานที่รับขององค์กรนักฆ่าซึ่งอยู่ข้างใต้ สถานที่เมื่อกี้ที่เราไปเอาเงินแล้วก็ไปรับภารกิจนี่ไงนี่ที่นี่นะคะ เย่กลับเข้ามาแล้วก็ มาดูกันสักหน่อยภายใน
My friend.
ผู้ชายคนนี้ก็จะขายของให้เรานะ แล้วก็ขายเสื้อผ้าด้วย ซึ่งแป๊กกี้จะโชว์เสื้อผ้าทั้งหมดที่มีในเกม แล้วก็บรรดาพวกดาบพวกอุปกรณ์ต่างๆหมดเลยนะ ให้เพื่อนๆดูใน part สักประมาณ part สิบห้าสิบหกช่วงนั้นแหละ <laughs> อันนี้ part สิบเท่าไหร่นะ part สิบสองสิบสามมั้งเนาะ เออ ก็ค่อยไปโชว์ช่วงช่วงที่สะดวกนะคะ ตอนนี้ยังไม่สะดวกโชว์เสื้อผ้าให้ดู แต่อยากให้ดูมากเสื้อผ้าสวย เอาล่ะเรามาดูตรงนี้ก่อน เขาก็พูดนะว่า เออเนี่ยเจอศพของใครคนหนึ่งที่นอตเทอร์ดัมซึ่งไม่ใช่ใครอื่นเลยก็คือซีแวนนั่นเอง
Sivert had an accomplice the night of
ซีแวนไม่ใช่คนเดียวที่ฆ่า
He struck the
เดลาแซเราต้องกำจัดผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังด้วย
Learned?
He was working with a man called Le Roi des Thunes.
ซึ่ง ซีแวร์เนี่ยทำงานให้กับผู้ชายที่ชื่ออะไรเดอซูเดอซู
The king of beggars? Are you sure
เนี่ยนะ
You know him.
Of him?
แล้วเขาก็บอกเป็น king ของ beggar เลยนะของเป็นเป็นเป็นเหมือน
The beggars pay him tribute.
กับพระราชา
The man himself is a ghost.
ของพวกขอทานเนี่ย
We've sent three assassins after him.
ส่ง assassin ไป สามคน
The first two found no trace.
สองคนไม่สามารถที่จะ ติดตามผู้ชายคนนั้นได้
The third never returned.
และอีกคนก็ไม่กลับมา เลย
I can find him.
แสดงว่าไอเลอเลอซูเลอซูนี่อันตรายว่ะ
Sivert met with one of his lieutenants.
เป็น Templar ที่ อันตราย
I owe it to the memory of Monsieur de la Serre to uncover the truth.
แล้วเขาก็บอกว่า
Perhaps you can at that.
ซีแวร์เนี่ยรู้เกี่ยวกับไอ เลอซูนะ
You've proved yourself a true assassin today.
คือแบบมีเบื้องลึกเบื้องหลัง กับผู้ชายคนนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องไป
And a true assassin must have
กำจัดมันนะ
the proper tools.
ซึ่งถ้าเราจะเข้าไป
So the concealed blade and the smoke bombs were just what you had on hand then.
กำจัดไอ้ King of Beggar หรือว่าไอ้เลอซูเลอซูคนเดียว เนี่ยคงไม่ไหว เราต้องมีอุปกรณ์ช่วย
The Phantom Blade.
ซึ่งก็คือ Phantom Blade นะ คะ
A modest little update from the traditional assassin's blade.
เหมือนกับเป็นรุ่นอัปเดตของ ของ blade เก่า
Where you're going, you may not wish to get too close to your enemies.
ของ Assassin ในรุ่นก่อนๆนะเออ ซึ่งสามารถ ช่วยในการที่จะกำจัดศัตรูได้ง่ายขึ้นจากบริเวณที่ไกลๆ
Now then, assassin, this council charges you
โอเคตอนนี้มิ ราโบก็บอก
to go to La Cour des Miracles,
สั่งฉาดเราหรือออกคำสั่งให้เราเนี่
find there the Templar agent Le Roi des Thunes,
ย ไปยังสถานที่ แห่งหนึ่งซึ่งอยู่ไกลจากที่นี่มากเพื่อที่จะ
learn his secrets,
ไปฆ่า
and bring him peace.
เลอซูแล้วก็ไปเรียนรู้ความลับที่มันซ่อนอยู่นะคะ มันชื่ออะไรเลอซูเปล่า <laughs> เมื่อกี้ที่เขาพูดอะเอาเป็นว่ามันคือ Templar คนต่อไปที่เราต้องจัดการนะ แล้วก็เป็น King of Beggar Beggar ก็คือคนยากจนพวกขอทาน เป็นพระราชาของพวกขอทานเลย แสดงว่าสถานที่อย่างนั้นน่าจะเต็มไปด้วยขอทานหรือพวก homeless โอเค เราได้ Phantom Blade มาแล้วว่ะนะ เออสองอันนะคะ ก็ค่อยไปฝึกใช้กัน ก็ค่อนข้างจะใช้ยากอยู่นะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ด้วยแหละ <laughs> โอเคค่ะ คราวนี้เราออกจากที่นี่กันก่อนนะ เนื่องจากเรามีภารกิจเมื่อกี้ที่เพิ่งรับมานะคะ ไม่ใช่ภารกิจหลัก แต่เป็นภารกิจ side quest เพื่อที่จะเพิ่มเงินรายได้ให้กับองค์กร เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะไปทำจุดนั้นให้ดูกันก่อนหากสังเกตไหมว่าไอ้จุดเขียวๆนั่นน่ะหนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อยเมตรเลยอะอยู่ไกลจากองค์กร คือมันใจไกลจากที่นี่มากเลยนะ เพราะฉะนั้นก็หาวิธีไปแบบขึ้นเครื่องบินก็ไม่ได้นะเกมนี้ <laughs> เดินไปอะนะ
Arno!
ว่าไง เฮ้ยเรียกชื่อชื่อเราด้วย เวลาเขาเรียกชื่อเรานี่รู้สึกดีว่ะ มันเหมือนกับเราเราแบบ popular ว่ะ เราเป็นเราเป็นองค์กรเออเราเป็นนักฆ่าที่มีชื่อเสียง แล้วก็แบบคนให้การนับถืออะไรอย่างเงี้ย <laughs> อาโนเป็นคนดีเลยไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อาโนเนี่ยดูแล้วก็แบบเป้าหมายเขาอย่างเดียวคืออยากนำความยุติธรรมมาให้กับเดลาแซซึ่งเป็นพ่อบุญธรรมตัวเองที่ตายไปโดยไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรนะ โดยที่กลุ่มเทมพามันก็สังหารเขา คือเดลาแซเนี่ยเป็น Grand Master ของเทมพาในฝรั่งเศสนะคะ แต่ตอนนี้ถูกจำจำวะกำจัดไปโดยสาเหตุอะไรไม่รู้นะ เบื้องลึกเบื้องหลังโคตรเยอะโอเคเราออกมาละนะ คราวนี้ไปเดินทางไปยังจุดเขียวๆน่ะนะคะ แปดร้อยเจ็ดสิบ กว่าเมตรละ อ่าภาคนี้ว่ายน้ำได้ชอบ <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็จะว่ายน้ำไปตรงนู้น <laughs> เราจะไม่เดินไปดีๆ อะไรอย่างนี้ อ่ะ ไป กระโดดลงน้ำสวยๆ ว่ายไปเลย อานู <laughs> เฮ้จริงๆเบย <laughs> นี่คือทางที่เร็วที่สุดเลยนะ ไม่ต้องเจอกับพวกทหารอะไรเงี้ย ชมนกชมไม้แป๊บหนึ่งด้านหลัง สถานที่อย่างนี้สวยงามมากเลยอะ สังเกตว่าบนสะพานก็จะมีพวกบ้านแล้วก็แผงลอยอยู่ด้วยนะ ความจริงมันมีชื่อด้วย ชื่อสถานที่สะพานเมื่อกี้ด้านหลังอะนะ แต่ว่า จำชื่อไม่ได้ ก็มันมีอยู่ใน Database นะคะ ใน Data เราของเกม ลองไปศึกษาดูกันได้ว่ามันคืออะไร ตอนนี้เราข้าม District มาแล้ว ลองคิดดูว่ายน้ำข้ามอำเภออะ โอ้โห โหดไหม <laughs> เห็นไหมข้ามไปอีกอำเภอแล้วเว้ย Hotel de อะไร เดวิลอะ Hotel de Ville เออ นั่นแหละ <laughs> จะข้ามกี่ district อาโนหล่อยมากแก <laughs> ว่ายแต่ถ้าฟรีสไตล์แกเปลี่ยนบ้างเหอะ <laughs> ดีใจจัง ดีกว่าภาคอัลแทเอีย เป็นนักฆ่าที่ว่ายน้ำไม่เป็นเว้ย <laughs> ขำว่ะ มาคราวนี้เราต้องแบบขึ้นจริงๆละ ไต่ๆไปหน่อย เอาเจอทหารนะคะ เดินไปดีๆ เดินไปสวยๆ เออ ไปทางไหนที่ดีกว่านี้มีไหม ขึ้นไปข้างบนได้ไหม <laughs> ไม่อยากเจอทหารในช่วงนี้เพราะว่านั่นแหละ อยากรีบไปให้ถึงเป้าหมายเร็วที่สุดนะ ไปไปจัดการกับ ภารกิจของเรา ไกลมากเลยนะ เหลือเท่าไหร่หกร้อยสิบกว่าเมตรเนี่ย คือสเกลเกมนี้มันก็เป็นสเกลที่เขาบอกว่าหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะ เพราะฉะนั้นแบบ ก็ หกร้อยสามเมตรมันก็ไกลมากเลยอะ <laughs> ถ้าเป็นสเกลหนึ่งต่อหนึ่งจริงนะ เฮ้ยด้านบนนั่นน่ะ มีไอ้นี่อยู่ บริเวณที่เราสามารถเปิดแผนที่ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอมาเปิดแผนที่นิดนึงนะคะ เอ๊ะมีเหยี่ยวมาเกาะด้วย เหยี่ยวหรือเหยี่ยวหรืออินทรีวะ ไม่รู้ เออ ชอบแยกเหยี่ยวกับอินทรีไม่ค่อยออกเว้ย โอเค synchronize ค่ะ อ่า มาเปิดแผนที่ โอ้ดูสิ ธงชาติของฝรั่งเศสเต็มไปหมดแล้วนะช่วงนี้ คือมันเป็นช่วงเดียวกับที่ ก้าวไปดูว่าก้าวไปดูว่าฝรั่งเศสเป็นช่วงเดียวกับที่ธงไตรรงค์ถือกำเนิดขึ้นนะคะ สีแดง สีขาว สีน้ำเงิน โอเคมา fast travel ได้แล้วนะ คราวนี้เราจะลงไปข้างล่างได้ปะ กระโดดลงไปสวยๆอ่ะ เออ ได้อยู่ได้อยู่ Live of the Fate โอเคมา Access Database นะคะ ได้เพิ่มข้อความ เอ้ย นั่นกิโยตินนะเว้ย กิโยตินเกิดขึ้นช่วงนี้วดีสินะ คือกิโยตินมันก็เกิดขึ้นช่วงปฏิวัติฝรั่งเศสนะคะ โดยนายแพทย์กิโยแตงเป็นคนสร้างมันขึ้นมา เย้ นั่นไง เห็น เห็นไหม ขวา ขวามือเขียนว่า Chase นะคะ you receive additional cafe theater income คือเราได้รายได้มาเพิ่มแล้ว เดินเดินเดินก็ได้รายได้แล้วเห็นไหม คือเราควรจะไปต่อเติม cafe theater ให้มันสวยๆอะนะ เพื่อที่จะให้คนเข้ามาภายในบริเวณที่ซ่อนของสภาเยอะๆ จะได้แบบได้รายได้เยอะๆ เมื่อกี้เหมือนกับมีใครเจอเราแต่เราไม่สนใจ <laughs> เราก็จะไปตรงนู้นให้เร็วที่สุดละนะ ฉันไม่อยากสู้กับใครแล้วอะตอนนี้ โอเคมา สี่ร้อยห้าสิบสาม โอ้ย อาโนแกจัดมาก <laughs> ดีไม่โดดลงไปข้างล่างนะ ตาย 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 โอ้ ใครเห็นเราอีกละ ช่างมันเถอะ อย่าไปสนใจมันเลยนะตอนนี้ ปุ๊บ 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 โอ้ย อาโนแก เออ <laughs> ออกดีๆ สวยจังเลยบ้านเมือง เออ ชอบ มาที่ district ชื่ออะไร Hales เหรอ ไม่รู้อะ House Hales ภาษาฝรั่งเศสนี่แบบไม่มีอยู่ในหัวสมองเลยนะ ทุก part ก็จะพูดชื่อผิดตลอด <laughs> อย่าได้แปลกใจ โอ้ย ติดติดติด แกนี่ไม่ไม่คิดจะหลีกทางให้ฉันเลยใช่ไหม <laughs> ผลักแม่ง <laughs> นี่แหละชนให้หมดเลย รำคาญพวกแกนี่ขวางจริงเลย มาดูหน่อยนั่นสีเขียว โอเค ไปหาสีเขียวจุดนี้ อยู่ใกล้ๆสเจรีเลยวะ
J'espère qu'il ne va pas voir ma femme.
ไป ไปให้ถึงจุดสีเขียวเร็วๆ จะได้ทำภารกิจเสร็จเร็วๆ ไกลมาก โอ้ มาสถานที่ใหม่อีกแล้วนะ เซนอะไร เซนยูชแทชเหรอ ชื่ออ่านยากชิบ <laughs> ยากมาก ไม่ได้เรียนฝรั่งเศสมาเลย ขนาดคำว่า Parisians ที่แปลว่าคนปา ปารีสเนี่ย เขาเรียกปารีเชียง คือ <sighs> ฉันขอเรียกอะไรที่แบบง่ายง่ายหน่อยได้ปะ นี่เนี่ยเชือดเลย เชือดเลย ได้โอกาสเชือดเลย นี่ รูทขโมย ขโมยหน่อยนะ ระหว่างทาง
Tu vas regretter quand la garde t'aura attrapé.
ได้โอกาสขโมยก็ขโมยหน่อยละนะ ได้ medicine มาด้วย เพิ่มยา เพิ่มอะไรให้ โอ้ ได้ Berserk Blade มาด้วยดีมาก full ไปละ เต็มไปแล้วนะคะ เอาล่ะ เรามายังจุดสีเขียวแล้ว คราวนี้เราต้องทำอะไร เราต้อง find innkeepers หา อยู่ไหนเนี่ย อันนี้ไม่ อันนี้อะไรวะ อันนี้น่าจะ อ๋อ อันนี้เป็น journal ก็คงจะเป็นพวกคล้ายๆกับนิตยสารหนังสือพิมพ์สมัยนั้นนะคะ เออ มีคนเห็นเราอะ แต่เราไม่เห็นมัน ไม่รู้มันอยู่ไหน พยายามจะแฝงตัวรวมกับในกลุ่มไอ้คนพวกนี้ นั่นไงมันมองเราอยู่จริงด้วย <laughs> นั่นคือ innkeepers เปล่าวะ ไม่รู้ ไม่ใช่หรอก แต่เราควรจะกำจัดมันก่อน เพราะเดี๋ยวจะ เดี๋ยวเรื่องมันจะแดง เดี๋ยวเรื่องมันจะใหญ่ เออ อ้อมไปกำจัดมันด้านหลังได้ปะ ให้ให้สัญลักษณ์อัศเจรีนั่นหายไปก่อนนะ ยังไงแดง แดงเถือกเลย แดงเถือกเลย อ้อมไปด้านหลัง แล้วก็กำจัดมันดีกว่า อุ้ยไอ้ไอ้ไอ้ข้างหน้า คนข้างหน้าเราเมื่อกี้มันเต้น <laughs> ดูสิ โอ้ย พวกนี้นิสัยเสียฆ่าคนเป็นว่าเล่น เราเป็นนักฆ่าที่ดีแล้วก็จะมากำจัดมัน <laughs> ฮ่าฮ่า มา กำจัดกันทีละคนเลย อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย เข้าใจไหม เออ อันนี้ก็จะเป็นมินิเกมอีกนิดนึงนะคะ คือถ้าเราช่วยเหลือบรรดาประชากรภายในปารีสเนี่ย เราจะได้ไอเทมด้วย ซึ่งมันก็จะมีจำนวนรอบอยู่ คือถ้าเราสามารถช่วยได้ ยี่สิบ ครั้งอะไรเงี้ย เราก็จะได้ไอเทมชิ้นใหม่หรือได้ ability ใหม่ๆมา พูดได้เลยว่าภาคนี้เนี่ย มินิเกมเยอะมาก สนุกมากด้วยนะ เออ เป็นเกมที่เล่นแล้วสนุกอะ อย่าไปพูดถึงเรื่องบั๊กเกม <laughs> ซึ่งมันไม่เกิดขึ้นกับ Play โฟร์ ไงก็โอเค ดี ดีมาก ถ้าเกิดขึ้นกับ Play โฟร์ ด้วยนี่ โอ้โห เลิกเล่นอะเกมนี้ ต่อให้สวยมาก แต่ถ้าแบบกระตุกจัง บั๊กมากจัง อะไรอย่างงี้ก็แบบน่าเบื่อไปเลยนะ แต่โชคดีที่เกมนี้แบบ พูดเลยว่าเล่นสนุกมากนะคะ ก็อยากให้ไปลองเล่นกันจริงๆอะ ยังไงก็ได้นะ ยังไงก็ตาม อยากให้เพื่อนๆลองไปหามาเล่นเลยอะ โอเค ตอนนี้เราเจอ Innkeeper สองคนแล้ว เราก็จะซ่อนตัวนะคะ เพื่อที่จะฟังว่าเขาคุยอะไรกัน ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องเกี่ยวกับ ไม่ได้ซ่อนตัวตรงนี้นะ ต้องไปซ่อนตัวฝั่งนู้น ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องเกี่ยวกับ คาเฟ่เธียเตอร์ของเราอ่ะ คิดว่านะ อ่ะซ่อนตัวซ่อนตัวหน่อย อยากรู้ว่ามันคุยอะไรกัน
Well,
นี่ไง
what's so important to Zelma?
อะไรคือสิ่งสำคัญค่ะสำหรับอาเซลมาเราไม่รู้ว่าคือใครหรอก <laughs> เพราะไม่ได้อ่านตอนทำภารกิจรู้แต่ว่าต้องมามาที่นี่แล้วก็มาเจอสองสองตัวนี้ก็
So?
กำจัดมันนะคะ
She's probably just scribbling for her gutter rat friends.
<laughs> มันน่าจะเกี่ยวกับคนที่มาให้เราทำ mission นั่นแหละ ผู้หญิงที่นั่งอยู่ในคาเฟ่ theater นะคะ แล้วสองคนนี้ก็อาจจะขัดผลประโยชน์พวกเรานี่เองนะ
I think she's a spy.
มันบอกว่าผู้หญิงคนนั้นนะเป็น spy ว่ะ
This is what we get for taking in war orphans.
เออ คราวนี้เราต้องทำไงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจัดการเรื่องนี้เอง
Don't worry, I'll take care of it.
จัดการเรื่องอะไรวะ <laughs> ไม่รู้ว่าฉันจะไปฆ่ามันแล้ว ไปไปฆ่ามันไปฆ่ามันไปฆ่ามัน Kill Innkeeper วิ่งไป เอ้า มันรู้ตัวซะก่อนว่ะเพราะเราวิ่งเร็วเกินสินะ ไม่เป็นไร จัดการกับมันได้ละ ฮ่าฮ่าฮ่า โอเค เหมือนจะเสร็จเรียบร้อย คราวนี้เอาไงต่อ เอ่อ new objective ใหม่ ก็คือไปทางไอ้อักษรสีเขียว speak to Colette ให้ไปคุยกับคนที่ชื่อ Colette ฝั่งโน้นนะคะ อันนี้เป็นบอกอีกรอบคือเป็นมินิเกมนะ ไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักนะคะ เป็นมินิเกมที่ช่วยทำให้เราได้รายได้มากขึ้น โอเคปะแต่เป็นมินิเกมเป็นมินิเกมที่สนุกอ่ะ ก็เลยเอออยากให้เพื่อนๆลองทำมินิเกมเกมนี้ก็น่าสนใจหลายอย่างนะ อย่างเช่นว่าเราต้องช่วยประชากร โดยการแบบเขาเดินไปบนท้องถนนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องปกป้องเขา หรือว่าบางทีก็ต้องช่วยเขาจากกลุ่มโจรเห็นไหมดูด่ะ แบบผู้หญิงคนนั้นถูกล้อมไปด้วยบรรดากลุ่มคนพวกเนี้ย เราต้องช่วยเขาออกมาให้ได้อะปัญหาก็คือไอ้พวก extremist อยู่ข้างนอกเต็มไปหมดเลยดิคราวนี้เราจะจัดการกับมันยังไงดี เกมนี้เหมือนจะอยากให้เราเล่นแบบ stealth นะ แต่ว่าก็ไม่ stealth ซะทีเดียวนะ เพราะว่าดูแล้วแบบ คือถ้าเราจะฝ่าเข้าไปหาผู้หญิงคนนั้นโดยที่ไม่ถูกจับเลยเป็นไปไม่ได้เลยนะ ยังไงก็มันก็เหมือนเป็นการ stealth ที่ต้องกำจัดทุกตัว ก็เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า เป็น stealth กึ่งสาย attack โจมตีแบบเข้าไปให้มันเห็นต่อหน้าต่อตาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พูดยากว่ะต้องลองเล่นเองแล้วจะเข้าใจ โอเคมา แกพูดมากใช่ไหมฉันปิดปากแกเลยนี่ เจอใครอีก โอ้โห นี่มันยืนมองเราโดยไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ <laughs> มา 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 ไม่ตายใช่ไหม ไม่ตายใช่ไหม โอ้โห ฆ่าอย่างเท่ โอเค มาคุยกัน
Madame Gouze sent me. You are discovered. You need to get out of here.
ใช่ คุณต้องออกจากที่นี่นะ ฉันช่วยคุณเอง ไม่ต้องเป็นห่วง ตอนนี้คุณปลอดภัยละ คราวนี้เราต้อง escape the area escape คือหนีนะคะ ออกจากพื้นที่นี้เพื่อจบ mission แล้วก็เพื่อเป็นการที่ไม่ให้ใครมารู้ว่าเราเป็นคนฆ่า รีบหนีก่อน มา ส่วนอีนางคอเลตนั่นเดี๋ยวก็เดินเดินออกจากแผนที่เองอะ <laughs> ไม่ต้องห่วง เรียบร้อย Objective complete แล้วนะคะ เย่ Cafe Theater Mission complete ไปแล้ว คราวนี้เราก็ได้เงินมาเนาะ แล้วก็ต่อเติม Cafe Theater เราได้เรียบร้อยสมบูรณ์แบบนะคะ โอเค คราวนี้ เอ่อ เดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจต่อไปเลยก็คือรูปอัศเจรีนั่น ตรงนี้เดี๋ยวขอดูเชส เชสได้ไปหมดเลย <laughs> เดี๋ยวเราไปที่ รูปอัศเจรีนะคะ ข้างหน้ามี Messenger เอ่อ คล้ายๆมินิเกมนั่นแหละ คือแบบจัดการมันเถอะนะ ขอ ขอ ขอกำจัดมันหน่อยนะ <laughs> มามามา จะทำยังไงมันไม่รู้เนี่ย เป็นไปไม่ได้หรอก นี่ เห็นไหม มันก็รู้อยู่ดีอะ <laughs> คือบอกแล้วว่ามันเป็นเกม stealth ที่ไม่ค่อย stealth สักเท่าไหร่ <laughs> ไอ้นี่หนีเลยว่ะ โอเคป่ะ กำจัดไปเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็ ไปยัง mission ต่อไปเลยนะคะ ซึ่งก็คือการไปหา The King of Beggar ก็คือตามเป้าหมายของมิลาโบนะ ก็คือไปกำจัด อ่า King กษัตริย์ของพวก คนยากจนของพวกขอทานนะ แล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมว่าซีแวร์ก่อนที่เขาตายอ่ะเขาฆ่าเดอลาแซพร้อมผู้ชายคนที่สวมแว่นนะคะ ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันชื่อเลอทูเลอทูหรือเปล่า ไม่รู้ <laughs> คือชื่อมันอ่านยากอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราได้ไปเจอเขาแน่นอนนะ ไอ้ผู้ชายสวมแว่นตา และเป็นคนที่ฆ่าเดอลาแซด้วย นั่นแหละนะ บางทีเราอาจจะได้ความจริงอะไรบางอย่างจากผู้ชายคนนั้นด้วยนะคะ ก่อนที่มันจะถูกเราฆ่า ฮ่าฮ่า โอเค เรามาถึงรูปอัศเจรีคือบริเวณที่จะเริ่ม mission แล้วล่ะนะ อันนี้เดี๋ยวจะขอเอาไว้ใน part หน้านะคะ ว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไง The Kingdom of Beggar อาณาจักรแห่งพวกคนขอทาน โอเคค่ะ แล้วเจอกันใน part หน้าค่ะสำหรับ part นี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย